สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน วันนี้ช่อง Thailand Smile ของเราขอนำเสนอ 10 อันดับเต็นท์ที่ได้รับความนิยมที่สุดในช่วงต้นปี ล่าสุดปี 2022 ที่มีความคุ้มค่า คุ้มราคา มียี่ห้อไหนรุ่นไหนแบบใดกันบ้าง ที่เหมาะกับผู้เป็นสายแคมปิ้งที่กำลังได้รับความนิยมอยู่ในขณะนี้ รับรองถ้าท่านได้รับชมคลิปนี้แล้วเราก็จะไม่ผิดหวังเลยล่ะครับ เชิญติดตามรับชมและรับฟังกันได้เลยครับ คลิปนี้ทางเรานำเสนอในเรื่องของความนิยม ความคุ้มค่า คุ้มราคาที่สุด ไม่ใช่เรื่องของราคาที่แพง หรือขนาดของเต็นท์แต่อย่างใด การไปแคมปิ้งท่ามกลางธรรมชาติเป็นอีกหนึ่งการท่องเที่ยวพักผ่อนของหลายๆคน นอกจากได้ใกล้ชิดธรรมชาติมากๆแล้ว ยังเหมือนได้ชาร์จแบตให้กับตัวเอง และยังได้เกิดประสบการณ์ใหม่ๆอีกด้วยนะครับ ตื่นเช้ามาท่ามกลางธรรมชาติได้สูดอากาศบริสุทธิ์แค่นี้ก็ฟินสุดๆแล้วล่ะครับ แต่สำหรับการไปตั้งแคมป์ครั้งหนึ่งเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะ ต้องมีการเตรียมความพร้อมมากมาย ทั้งร่างกายและจิตใจ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของการจัดเตรียมอุปกรณ์ โดยเฉพาะอุปกรณ์สำคัญในการพักผ่อนนั่นก็คือเต็นท์ อุปกรณ์ชิ้นสำคัญในการแคมปิ้งเรียกว่าถ้าขาดเต็นท์ไปก็ไม่ใช่การตั้งแคมป์กันเลยทีเดียว ในการนอนต่างที่ที่เราไม่คุ้นเคย โดยเฉพาะอย่างยิ่งการนอนท่ามกลางธรรมชาติ การมีเต็นท์ดีๆสักหลัง เป็นเกราะกำบังที่แข็งแรงจะทำให้เรารู้สึกปลอดภัยในระหว่างการนอนหลับได้ สิ่งที่ต้องคำนึงถึงในการเลือกซื้อเต็นท์มีอะไรบ้าง 1. จำนวนผู้ใช้งาน 2. คุณสมบัติในการกันน้ำ 3. คุณสมบัติในการป้องกันความร้อน 4. คุณสมบัติในการระบายอากาศ 5. เลือกให้เหมาะสมกับพื้นที่และฤดูที่ไปท่องเที่ยวนะครับ 10 เต็นท์ที่ได้รับความนิยมที่สุดในช่วงต้นปี 2022 นี้ คุ้มค่า คุ้มราคาที่สุด เรามาดูกันเลยครับว่ามียี่ห้อไหนรุ่นใดกันบ้าง มาเริ่มกันที่อันดับที่ 10 กันเลยนะครับ อันดับที่ 10 GS Sport Automatic Tent หลังคา 2 ชั้น ราคา 911 บาท GS Sport หลังคา 2 ชั้นแยกส่วน เป็นเต็นท์ขนาดกลาง สามารถนอนได้ประมาณ 3-4 คน มีประตูมาให้ 2 ทางและ 2 หน้าต่าง พร้อมที่กันแดดเล็กน้อย หลังคา 2 ชั้น แยกชิ้นส่วนหลังคาได้ เป็นการเพิ่มการกันน้ำได้อย่างดี เป็นเต็นท์ออโต้กางเต็นท์อัตโนมัติเพียงดึงขึ้นใช้งานได้สะดวกรวดเร็ว จุดเด่นมาพร้อมกับตะข่ายกันยุงและแมลง ป้องกันไม่ให้ยุงเข้ามากัดในช่วงกลางวันและกลางคืน กางง่ายมาก ใช้เวลาเพียงแค่ 3 วินาทีเท่านั้น คุณผู้หญิงก็สามารถกางได้ด้วยตัวเอง ดีไซน์ออกมาให้เป็นหลังคา 2 ชั้น นอกจากจะกันฝนได้ดีแล้ว ยังช่วยให้ระยะเวลาในการใช้งานนานยิ่งขึ้นอีกด้วย คุณสมบัติ กางอัตโนมัติ 2 ประตู 2 หน้าต่าง ขนาดเต็นท์สำหรับ 3-4 คน น้ำหนัก 3.7 กิโลกรัม การเคลือบกันน้ำ กันน้ำค้าง ขนาดเมื่อกางออก กว้าง 200 ยาว 200 สูง 1 เมตร 35 เซน ตะข่ายกันยุงและแมลง ผ้าล่มทำจากโพลีเอสเตอร์ อันดับ 9 ชาโมคาเมลรุ่น CM 088 ราคา 2,800 บาท ชาโมคาเมลรุ่น CM 088 เป็นเต็นท์ขนาดกลาง สามารถนอนได้ประมาณ 3-4 คน มีประตูขนาดใหญ่มาให้ 2 ทาง พร้อมที่บังแดด สามารถเข้าออกได้สะดวก ส่วนหน้าต่างมีมาให้ 2 ทางเช่นกัน ถือว่าเป็นเต็นท์ที่มีการระบายอากาศที่ดีเลยทีเดียว สำหรับวัสดุที่ใช้เป็น 210T โพลีเอสเตอร์เคลือบ PU กันน้ำ 3,000 มิลลิเมตร ทั้งภายนอกและภายใน สามารถป้องกันฝนได้ในระดับหนึ่ง จุดเด่น หน้าต่างของเต็นท์มี 2 ทางช่วยระบายอากาศได้ดีมาก ประตูทางเข้าออกก็มี 2 ทาง ทำให้การเข้าออกเต็นท์ได้สะดวกมากยิ่งขึ้น ผ่านการเคลือบกันน้ำ 3,000 มิลลิเมตร ดังนั้นจึงทนฝนได้ดีมาก แม้ฝนจะตกหนักก็ตาม คุณสมบัติ กางอัตโนมัติ มี 2 ประตู 2 หน้าต่าง ขนาดเต็นท์สำหรับ 3-4 คน น้ำหนักประมาณ 3.4 กิโลกรัม การเคลือบกันน้ำ 3,000 มิลลิเมตร ขนาดเมื่อกางออกกว้าง 215 ยาว 215 สูง 165 เซน มีตะข่ายกันยุงและแมลง ผ้าล่มทำจากผ้าล่มโพลีเอสเตอร์ 210T เคลือบ PU อันดับ 8 Land Camp ราคา 939 บาท หน้าต่างพร้อมมุ้งรอบด้านอากาศถ่ายเทได้ดี ไม่ร้อนติดตั้งง่าย สิ่งที่เรียกได้ว่าเป็นไฮไลท์ของเต็นท์รุ่นนี้อยู่ที่หน้าต่างรอบด้าน โดยเป็นประตู 2 ด้านพร้อมมุ้งตะข่ายกันยุงและแมลง แถมยังช่วยให้ระบายอากาศได้อย่างดีด้วย เสริมด้วยตะข่ายด้านบนหลังคาทำให้อากาศถ่ายเทดีมากยิ่งขึ้นไปอีก ไม่รู้สึกร้อนหรืออึดอัด สามารถกันได้ทั้งแดด ฝนและลม พร้อมส่วนเสริมอย่างม่านฉนวนกันแสงให้เลือกใช้ ตัวเต็นท์สามารถติดตั้งและถอดได้ง่าย ไม่ยุ่งยากและประหยัดเวลา มีข้อควรระวังในเรื่องของน้ำหนักและการกันฝน เหมาะกับกิจกรรมกลางแจ้งในวันที่อากาศดีและมีแดด คุณสมบัติกางอัตโนมัติ มี 2 ประตูและ 2 หน้าต่าง ขนาดเต็นท์สำหรับ 3-4 คน น้ำหนักประมาณ 3.4 กิโลกรัม การเคลือบกันน้ำกันน้ำค้าง ขนาดเมื่อกางออก กว้าง 215 เซน ยาว 215 เซน สูง 142 เซน มีตะข่ายกันยุงและแมลง ผ้าร่มทำจากผ้าร่ม 210D Oxford อันดับ 7 Coleman รุ่น BC Cross Dome 270 ราคา 5,500 บาท กว้างมีห้องนั่งเล่น ภาษาเทคโนโลยี เคลือบผนังให้รู้สึกเย็นสบาย หากใครกำลังมองหาเต็นท์ที่มีพื้นที่กว้าง จะมาแบบเป็นครอบครัวหรือมาแบบกลุ่มก็รับมือได้สบาย เพราะเต็นท์รุ่นนี้สามารถรองรับได้ 4-5 คนเลยทีเดียว มีประตู 2 ด้าน และมีระเบียงด้านหน้าสำหรับนั่งพักผ่อน ไม่ว่าฝนตกหรืออากาศจะชื้นมากแค่ไหนก็ช่วยป้องกันได้อย่างดี และอีกจุดเด่นของเต็นท์รุ่นนี้ก็อยู่ที่เทคโนโลยีเฉพาะอย่าง Dark Room ที่มีความเคลือบผิวเต็นท์ช่วยให้ป้องกันแสงแดดดวงอาทิตย์ลดความร้อนจากภายนอก จึงรู้สึกสบาย ไม่อึดอัดเมื่อเทียบกับเต็นท์ยี่ห้ออื่นๆ ทั้งยังมีตะข่ายและช่องระบายอากาศเหมาะกับการตั้งแคมป์หรือกิจกรรมที่สมบุกสมบันอีกด้วย คุณสมบัติ ไม่ได้กางอัตโนมัติ มีประตู 2 ด้าน ขนาดเต็นท์สำหรับ 4-5 คน น้ำหนักประมาณ 10.6 กิโลกรัม การเคลือบกันน้ำกันน้ำค้าง ขนาดเมื่อกางออก 270 เซน ยาว 270 เซน สูง 175 เซน มีตะข่ายกันยุงและแมลง ผ้าร่มทำจากผ้าโพลีเอสเตอร์ผ้าแพรแข็ง 75D มี Dark Room อันดับ 6 MSR Elixir 3 V2 ราคา 9,900 บาท Elixir 3 เต็นท์ที่มาพร้อมด้วยคุณสมบัติทุกอย่างที่คุณมองหาจากเต็นท์ MSR ทั้งน้ำหนักเบา พื้นที่ภายในกว้างขวางภายในเต็นท์ เพดานสูงพื้นที่กว้างไม่อึดอัด วางของได้เยอะประกอบง่าย คุณสมบัติเด่นของเต็นท์รุ่นนี้อยู่ที่น้ำหนักเบาเพียง 3 กิโล 19 ขีดเท่านั้น และพื้นที่กว้างนอนได้ 3 คน ประตูทางเข้าขนาดใหญ่สามารถใช้สอยเป็นพื้นที่เล็กๆ ไว้สำหรับทำกิจกรรมขนาดย่อมได้อย่างสะดวกสบายอีกด้วย เก็บของสัมภาระต่างๆ อีกทั้งความสูงของเต็นท์ยังเรียกได้ว่าไม่อึดอัดเลย เคลื่อนไหวได้สะดวก กางง่าย เก็บง่าย มีโค้ดสีบอกว่าเสาไหนต่อเสาไหนจุดไหนของเต็นท์ได้สบาย โครงสร้างของเต็นท์แข็งแรง กางได้ง่ายรวดเร็วแม้สภาพอากาศที่ไม่เป็นใจ วัสดุเนื้อผ้ามีความทนทาน เพราะใช้เทคโนโลยี coating เคลือบและตะเข็บการตัดเย็บทินที่เรียบร้อย ไม่ต้องใช้เทปหรืออุปกรณ์เสริมอื่นๆ เหมาะทั้งมือใหม่และสายแคมป์เลยทีเดียว คุณสมบัติไม่ได้กางอัตโนมัติ มี 2 ประตู ขนาดเต็นท์สำหรับ 3 คน น้ำหนักประมาณ 3.19 กิโลกรัม การเคลือบกันน้ำ 3,000 มิลลิเมตร ขนาดของเต็นท์เมื่อกางออก 223 เซน ยาว 279 เซน สูง 96 เซน มีตะข่ายกันยุงและแมลง ผ้าร่มทำจาก 68D Ripstop โพลีเอสเตอร์ 1,500 มิลลิเมตร โพลียูรีเทน และซิลิโคน อันดับ 5 GS Sport เต็นท์ครอบครัว 8-12 คน ราคา 3,647 บาท ครอบครัวไหนกำลังมองหาเต็นท์สำหรับตั้งแคมป์ขนาดใหญ่ เพื่อให้ได้พอดีกับจำนวนสมาชิกอยู่แล้วก็ เราขอแนะนำ GS Sport ซึ่งเป็นเต็นท์ขนาดความจุ 8-12 คน แบ่งเป็น 2 ห้องนอนและ 1 ห้องนั่งเล่น ให้คุณและครอบครัวได้ใช้เวลาเพลิดเพลินด้วยกันอย่างอบอุ่นและไม่อึดอัด สำหรับวัสดุเนื้อผ้าใยโพลีเอสเตอร์ทำหน้าที่ป้องกันลม และยังเป็นฉนวนกันความร้อนและแสงแดดได้อีกด้วย โครงสร้างเสาและเต็นท์เป็นท่อเหล็กและแท่งใยแก้วสำหรับประกอบต่อเอง ทั้งยังมีช่วงเสริมที่ต่อออกมาจากตัวเต็นท์สำหรับประกอบอาหารหรือนั่งรับลมชิวๆ ระบบซิป 2 ชั้นป้องกันแมลง มีที่แขวนโคมไฟภายในเต็นท์และมีผ้าใบสำหรับคลุมเมื่อฝนมาอีกด้วย ด้วยขนาดโถงภายในกว้าง 4 เมตรและสูงกว่า 2 เมตรทำให้เต็นท์มีขนาดใหญ่มีน้ำหนักค่อนข้างมากถึง 15 กิโลกรัม จึงเหมาะกับการค้างแรมพักผ่อนในสถานที่ที่รถเข้าถึงสะดวก และเหมาะสำหรับผู้ที่เคยมีประสบการณ์การกางเต็นท์มาก่อน เพราะรายละเอียดค่อนข้างเยอะ และอาจต้องใช้เวลาในการเต็นท์ค่อนข้างนาน เพราะไม่ใช่แบบกางอัตโนมัติ คุณสมบัติไม่ได้กางอัตโนมัติ 2 ห้องนอน 1 ห้องนั่งเล่น ขนาดเต็นท์สำหรับ 8-12 คน น้ำหนักโดยประมาณ 16.8 กิโลกรัม การเคลือบกันน้ำ 1,500 มิลลิเมตร ขนาดเมื่อกางออก 430 เซน ยาว 305 เซน สูง 200 เซนติเมตร มีตะข่ายกันยุงและแมลง ผ้าร่มทำจากผ้าโพลีเอสเตอร์ 150D ออกฟอร์ด อันดับ 4 naturehike Angle 3 ราคา 4,590 บาท เต็นท์สีครีมถูกใจสายมินิมอล พับเก็บง่ายใช้ได้หลากหลายฤดู สำหรับครอบครัวที่ต้องการเต็นท์คุณภาพที่ดีควบคู่ไปกับความสะดวกสบาย naturehike Angle 3 ตอบโจทย์คุณอย่างแน่นอนครับ เพราะนี่คือเต็นท์กางอัตโนมัติพับเก็บง่ายพกพาสะดวก ด้านในมีประตู 2 บาน มาพร้อมกันสาดและหน้าต่างเสริมมุ้งตะข่ายกันยุงและแมลงได้เป็นอย่างดี เหมาะสำหรับผู้ปกครองที่พาลูกๆ ไปตั้งแคมป์ค้างคืนด้วยผ้าเต็นท์มีความยืดหยุ่นสูง ทนทาน สามารถป้องกันลม กันน้ำค้าง และละอองน้ำฝนได้ดี สมมาตรฐานสินค้าจาก naturehike อยู่แล้ว คุณสมบัติ เต็นท์กางอัตโนมัติ มี 2 ประตู ขนาดเต็นท์สำหรับ 3 คน น้ำหนักโดยประมาณ 5.1 กิโลกรัม การเคลือบกันน้ำ 2,000 มิลลิเมตร ขนาดเมื่อกางออก 210 เซน ยาว 210 เซน สูง 160 เซน มีตะข่ายกันยุงและแมลง ผ้าร่มทำจากผ้าโพลีเอสเตอร์ออกฟอร์ด อันดับ 3 วิดาลิโด Instant รุ่นใหม่ 2022 ราคา 4,590 บาท วิดาลิโด Instant Cabin Tent เป็นเต็นท์ขนาดกลางสามารถนอนได้ประมาณ 4-5 คน มีประตูขนาดใหญ่มาให้ 2 ทาง พร้อมที่บังแดด หลังคา 2 ชั้น เพิ่มการป้องกันน้ำได้เป็นอย่างดี และจะมีช่องลมมาให้ 2 ช่องสำหรับวัสดุที่ใช้คือ 190T โพลีเอสเตอร์ออกฟอร์ดเคลือบ PU เคลือบกันน้ำ 4,000 มิลลิเมตร มีการเคลือบกัน UV 50+ สามารถป้องกันฝนและแสงแดดได้เป็นอย่างดี เหมาะสำหรับครอบครัวเล็กๆ คุณสมบัติไม่ได้กางอัตโนมัติ มีประตู 2 ประตู ขนาดเต็นท์สำหรับ 4-5 คน น้ำหนักประมาณ 9 กิโลกรัม การเคลือบกันน้ำ 4,000 มิลลิเมตร มีกันแดด UV 50+ ขนาดเมื่อกางออก กว้าง 210 เซน ยาว 240 เซน สูง 170 เซน มีตะข่ายกันยุงและแมลง ผ้าลมทำจากผ้าโพลีเอสเตอร์ออกฟอร์ด อันดับ 2 เควชัวรุ่น Apena 4.1 Fresh and Black ราคา 6,000 บาท เควชัวออกแบบเต็นท์รุ่น Apena 4.1 Fresh and Black มาเพื่อชาวแคมป์ 4 คนที่ต้องการห้องนอนและพื้นที่นั่งเล่นที่กว้างขวาง เป้าหมายคือการออกแบบเต็นท์พร้อมเสาค้ำที่กางง่าย และมาพร้อมกับเทคโนโลยี Fresh and Black ลดความร้อนและแสงสว่างภายในเต็นท์ คุณจึงกำหนดเวลาตื่นนอนได้ ติดตั้งง่ายในแบบ All in One เนื้อผ้าระบายอากาศได้ดีด้วยนวัตกรรมล่าสุด ช่วยลดความร้อนได้มาก ต้านทานความเร็วลมไม่เกิน 50 กิโลเมตรต่อชั่วโมง คุณสมบัติไม่ได้กางอัตโนมัติ 1 ประตู 2 หน้าต่าง ขนาดเต็นท์สำหรับ 4 คน น้ำหนักประมาณ 10 กิโลกรัม การเคลือบกันน้ำ 2,000 มิลลิเมตร ทนแรงลมได้ประมาณ 30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ขนาดเมื่อกางออก กว้าง 240 เซน ยาว 210 เซน สูง 190 เซน มีตะข่ายกันยุงและแมลง ผ้าร่มทำจากผ้าโพลีเอสเตอร์ออกฟอร์ด เคลือบโพลียูริเทน อันดับที่ 1 DOD 1 Pole Tent 5P Size M ราคา 6,500 บาท เต็นท์กระโจมสำหรับ 5 คน เหมาะกับ the gang ที่ไปกันเป็นกลุ่ม กางง่ายเก็บง่าย ทำความสะอาดง่าย เพราะเป็นเต็นท์แบบเสาเดี่ยวสไตล์ cool ๆตัวเต็นท์เคลือบกันแสงไว้ในตัวผ้าทำให้แสงและความร้อนผ่านเข้ามาข้างในได้ยาก เหมาะกับการนอนหลับยาวๆในวันพักผ่อน เต็นท์กระโจมสไตล์เสาเดี่ยวรูปทรงโดดเด่นกางง่ายเก็บง่าย ใช้เวลานิดเดียว ตัวเต็นท์เคลือบกันแสง UV ในตัวผ้า UPF 50+ คุณสมบัติ ไม่ได้กางอัตโนมัติ มีเพียงประตูเดียวไม่มีหน้าต่าง ขนาดเต็นท์สำหรับ 5 คน น้ำหนักประมาณ 4.5 กิโลกรัม การเคลือบกันน้ำพื้น 5,000 มิลลิเมตร ตัวเต็นท์ 2,000 มิลลิเมตร ขนาดเมื่อกางออก กว้าง 370 เซน ยาว 325 เซน สูง 2 เมตร มีตะข่ายกันยุงและแมลง ผ้าร่มทำจากผ้าโพลีเอสเตอร์ 75D เคลือบ PU เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับทั้ง 10 เต็นท์ที่เรานำมาเสนอ เปรียบเทียบราคาและความคุ้มค่า เพื่อเป็นตัวเลือกในการตัดสินใจ เราได้แปะลิงก์ที่สามารถซื้อไว้ใต้คลิปนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ มีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้าง สามารถติชมหรือคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟัง Thailand Smile ของเรานะครับ ชอบคอนเทนต์สไตล์ Thailand Smile ของเรา ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งและแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ